เตรียมตัวเข้าสู่หน้าฝนเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะหลักๆเลยนะฮะหน้าฝนพวกไข้หวัดระบาดกันเยอะไข้หวัดใหญ่เนี่ยวัคซีนฉีดได้ฉีดไปก่อนเลยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะฮะอีกหนึ่งไอเทมอุปกรณ์สำคัญที่ช่วงนี้ควรจะมีไว้ใครยังไม่เคยผมแนะนำว่าลองฝึกดูไม่ได้ยากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะก็คือการล้างจมูกคุณหมอหลายๆท่านแนะนำนะครับว่าควรจะล้างจมูกเหมือนเราอาบน้ำเลยฮะนะฮะมันจะลดความเสี่ยงการเป็นโรคอะไรต่างๆมากมายโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจวันนี้คุยกันกับคุณเอ็กซ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
ครับ
นะครับอยู่กับผมนะครับ Exchange นะครับผมเนี่ยทำอาชีพพิธีกรครับคุณเป้และคุณผู้ชมครับคราวนี้เนี่ย
อืม
ปัญหาของพิธีกรเนี่ยก็เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางโพรงจมูกเหมือนกันหรือหายใจติดขัดเช่นกันแต่คราวนี้มาพูดถึงปัญหาที่คนทั่วไปต้องเจอ
ครับ อืม
ในช่วงฤดูฝน
ครับ
ถ้าพูดถึงปัญหาหลักๆระดับโลกก็คือเรื่องฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมครับคุณเป้ที่ผ่านมาคราวนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยปัญหาฝุ่นเนี่ยมีเฉพาะช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนเท่านั้นแต่จริงๆแล้วทุกฤดูฝุ่นไม่ได้หายไปเลยนะครับมันอยู่กับเราและหน้าฝนเนี่ยน่ากลัวกว่าหน้าหนาวและหน้าร้อนอีก
ใช่ อืม อืม
เพราะว่าเวลาช่วงฝนตกกับคุณเป้
ครับ
นะครับผมด้วยกับความชื้นเนี่ยมันทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคเนี่ยเติบโตได้ดี
อืมจริง
และในบ้านเราก็มีไรฝุ่นโอ้โหยิ่งความชื้นขนาดนี้นะไรฝุ่นในบ้านไม่ว่าเป็นที่นอนโซฟาผ้าม่านไรฝุ่นก็จะเติบโตได้ดีเยอะมากๆรวมถึงฝุ่น
จริงใช่ๆ
PM 2.5 เนี่ยมาหาเราได้ง่ายมากเพราะอากาศมันมีความชื้นมันมีกระแสลมพัดเข้ามาเนี่ยมันจะไปเกาะกับฝุ่นพาฝุ่นและเชื้อโรคต่างๆเนี่ยนะครับผมมาให้ทำให้ผลกระทบคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับหรือว่านะครับเป็นโรคไซนัสเป็นโรคทางเดินหายใจเนี่ยจะมีปัญหาในช่วงหน้าฝนอย่างมากและคนธรรมดาก็คัดจมูกง่ายมากครับคุณเป้ครับผม
อืม อืม ครับ จริงจริง
คราวนี้หลายคนบอกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ต้องออกนอกบ้านเนี่ยผมจะเจอปัญหาเหล่านี้ไหมเจอเช่นกันคุณเป้ถ้าเราทำงานคุณเป้เราก็ต้องออกไปนอกบ้านเจอฝุ่นละอองต่างๆอย่างแน่นอน
อืม ครับ
ถึงจะใส่แมสมันก็กันได้ไม่ 100% อยู่ในบ้านก็เจอไรฝุ่นเจอเชื้อราแบคทีเรียมากมายพวกนี้อันตรายมากๆโดยเฉพาะนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกนะครับผมเป็นเด็กน้อย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเป็นโรคภูมิแพ้อากาศกันเยอะมาก
เยอะเยอะ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยร้อยละ38เนี่ยเด็กเป็นกันเยอะผู้ใหญ่ก็เป็นร้อยละ20แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะอากาศมันแย่มากๆเลย
ครับ ครับ อืมใช่
นะคุณเป้คราวนี้เนี่ยหน้าฝนเราก็ต้องควรดูแลตัวเองล้างจมูกอย่างที่คุณเป้บอกจะช่วยได้เยอะมากคราวนี้เนี่ยพอเกิดหน้าฝนเนี่ยอาการที่เราจะเป็นส่วนใหญ่คัดจมูกหายใจลำบากนอนหลับไม่สนิทแล้วถ้าเป็นคนภูมิแพ้เนี่ยก็จะฝึกหายใจฮืดฮาดตลอดเวลาเนาะยิ่งเป็นเด็กเนี่ยเราเห็นลูกป่วยลูกภูมิแพ้กำเริบขึ้นมาเนี่ยรู้สึกอึดอัดหัวใจมากนะครับแล้วก็อย่างผมเป็นพิธีกรเนี่ยเจอฝุ่นเจอไดไอซ์เจอสโมกเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสำลักนะครับแล้วก็มีน้ำมูกระคายเคืองตลอดเวลาวันนี้เราก็เลยมาแนะนำว่าเอ๊ะเราจะใช้อะไรล้างจมูกดี
ครับ อืม ครับ อืม นี่คือน้ำเกลือ
นั่นก็คือน้ำเกลือ
ล้างจมูก
ใช่ครับคราวนี้น้ำเกลือล้างจมูกเนี่ยน้ำเกลือมีเยอะมากนะแต่ท้องตลาดก็มีพอให้เลือกบ้างแต่นี่คือน้ำเกลือที่โรงพยาบาลชั้นนำนะครับผมของประเทศไทย
อาใช่ถูก ถูก
70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลือกใช้ เป็นน้ำเกลือยี่ห้อ
ครับ
GHP ครับ
โอ้เคยเห็นอยู่ในออนไลน์ด้วย
ใช่ครับเริ่มมีในออนไลน์แล้ว
ใช่ไหม
แต่จริงๆเราจะอยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่เริ่มแรก แล้วเป็นน้ำเกลือรายแรกของประเทศไทยที่ผลิตขึ้นมา
อ๋อ ครับ
มีประสบการณ์กว่า 54 ปี เกือบ 54 ปีแล้ว
โอเค
นะครับที่อยู่คู่คนไทยมาตลอด คราวนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำเกลือที่สะอาดปราศจากเชื้อ
ครับ
นะครับได้มาตรฐานนะครับผม ISO 9001 ได้ฮาลาลด้วยนะครับผมการผลิตเนี่ยสะอาดแล้วก็วัสดุหรือว่านะครับผมส่วนประกอบต่างๆเนี่ยครับมีการนำเข้าอย่างเช่นเกลือเนี่ยเรานำเข้าจากนิวซีแลนด์แล้วก็เยอรมัน
อ๋อ โอ้ อืม ครับ
ถือว่าได้มาตรฐานและสะอาดมากคราวนี้เนี่ยเวลาล้างจมูกคุณเป้ล้างยังไง
อืมอืม
ใช้อะไรล้าง
ก็ของผมจะใช้ขวด
อ่ะถูกต้องครับ
แล้วก็บีบเข้าจมูก
เป็นไงบ้าง ใครที่ใช้แล้วก็แบบว่าเป็นขวดเดิมๆที่ต้องใช้แรงบีบเนี่ยควบคุมแรงบีบไม่ได้เนี่ยจะเกิดอาการนะครับระคายเคืองสำลัก
อืม อาถูก
แล้วยิ่งเด็กๆเนี่ยนะจะกลัวการล้างจมูกจะงองแงมากคราวนี้เนี่ยเรามีน้ำเกลือที่ดีแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับนี่ฮะเรามีขวดล้างจมูกนะครับซึ่งเป็นรายแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็รายเดียวที่มีการปล่อยน้ำเกลืออัตโนมัติโดยไม่ต้องบีบ
กลัวเลยกลัวเลย อืม อืม อา ครับ อ๋อไม่ต้องบีบ
ไม่ต้องบีบครับเราจะมีปุ่มกดตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับกด 1ครั้งเป็นการปล่อยน้ำเกลืออัตโนมัติแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
ใช้กดเอา เออ อาลองดู ปื๊ดอ๋อมันก็พุ่งออกมาเลย
นี่ฮะ กดอีกทีจะทำการหยุดนะครับเราจะมีหัวฉีดเนี่ย2หัวฉีดนะคุณเป้นะครับสำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่
อ๋อ ครับ
ตัวนี้วัสดุเนี่ยเป็นเกรดนะครับทางการแพทย์ได้รับ FDA ด้วยได้รับอย.ด้วยนะครับหัวหักเนี่ย60
อืม ครับ
องศามี 2 หัวมาให้ 2 หัวฉีด เด็กใช้ง่ายและบอกเลยว่าใช้แล้วรู้สึกยังไง
เออใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ใช้ง่ายนุ่มนวลไม่ระคายเคืองครับ
อืม
ไม่เกิดการอักเสบ ใครที่ใช้เนี่ยใช้ปุ๊บนะครับเติมน้ำประมาณน้ำเกลือของเรา GHP ประมาณ 200 ml นะครับผมแล้วก็ปล่อยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับใช้ไปเนี่ยจะรู้สึกโล่งจมูกนอนหลับสบาย
ครับ โอเค
ไม่ตื่นมากลางดึกแน่นอนเด็กก็จะหายใจโล่ง
ครับ
คราวนี้คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของโปรโมชั่น
นี่แหละสำคัญสุดๆเพราะวันนี้ที่จัดมาให้แฟนรายการนี่คือน่าสนใจมากๆนะฮะ
ใครดูรายการนี้ถือว่าโชคดี เพราะผมให้แค่100สายแรกหรือ100เซตเท่านั้น แล้วมีโปรโมชั่นครับปกติเนี่ยขวดนะครับประมาณนะครับ 1,000 ml หรือก็
พัน
1 ลิตรเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ขวด
1ลิตร
55 บาท วันนี้เราขายเป็นเซตครับ 10 ขวดก็อยู่ที่ 550 นะครับอย่างเช่นขวดล้างจมูกอยู่ตรงนี้ครับขวดล้างจมูกรุ่นอัตโนมัตินะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 299 นะครับ299 บาทวันนี้นะครับเราซื้อนะครับทั้งเซตนี้นะครับจะจ่ายอยู่ที่ 849 บาท
อืม
แต่คราวนี้สำหรับแฟนๆรายการครับถ้าโทรเข้ามา100สายแรกนะครับคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปนะครับน้ำเกลือ GHP 10 ขวด แล้วก็ขวดล้างจมูกนี้ไปจ่ายเพียง 599 บาทเท่านั้น
599ทวนอีกทีคุณเอ็กซ์ได้อะไรบ้าง
ถูกต้องครับ คุณจะได้น้ำเกลือนะครับขนาด 1 ลิตรเนี่ยนะครับผม 10 ขวด
10 ขวด
แล้วก็ขวดล้างจมูกแบบนี้อีก 1 ขวด
ปกติขวดล้างจมูกอัตโนมัติอันนี้เนี่ยจะขายกัน299 บาท
299 นะครับจ่ายรวมอยู่ที่ 849 แต่ถ้าซื้อวันนี้จ่ายแค่ 599 นะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าต้องรีบโทรมาที่เบอร์นี้ที่ขึ้นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
021613200 หรือว่า add LINE Official ของเราที่ขึ้นอยู่หรือสแกน QR Code ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ครับ สะดวกสบาย คราวนี้หลายคนบอกว่าอุ้ยซื้อไป 10 ขวดเนี่ยมันจะใช้เยอะจังเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมต้องเยอะขนาดนี้ มีเอาไว้ที่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านที่คุ้มมาก
มีไว้ ถูก
นอกจากเอาไปล้างจมูกแล้วทุกคนครับ ล้างแผล ล้างคอนแทคเลนส์เช็ดหน้ารักษาสิวนะครับผมกวกปากสำหรับเป็นแผลในช่องปากนะครับผมล้างตาได้คือครอบคลุมอเนกประสงค์มากนั้นต้องมีเอาไว้และขวดหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดใช้ก็เก็บได้
ถูก ได้หมด ใช่
5 ปี ถ้าเปิดแล้วประมาณใช้ได้ 30 วันนะคุณพ่อคุณแม่อย่าพลาดนะครับควรซื้อมากๆเพราะราคานี้หายากมากคุณเป้
ใช่ ถูกราคานี้คุ้มค่ามากท่านผู้ชมย้ำกันอีกทีสำหรับราคาโปรโมชั่นจัดให้กับแฟนรายการ The People Show นะฮะวันนี้เนี่ย599 บาทได้น้ำเกลือขวดละ 1 ลิตรไปทั้งหมด 10 ขวดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีนี่ขวดล้างจมูกอัตโนมัติแบบใช้กดเอานะครับปกติขายก็299แล้ววันนี้อยู่ในเซ็ตไปเลย599นะฮะแค่100สายแรกเท่านั้นและที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับ คุ้มมาก
ท่านผู้ชมซื้อกันทีเป็นลังเป็นแพ็คแบบเนี้ยจะแบกกันนะมันหนักอันนี้ส่งฟรีถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมหมายเลขย้ำอีกที 021613200 หรือว่า
ถูกครับ 00 ครับ
LINE ใส่แอดก่อนนะฮะ GHP Official นะครับ
หรือเข้าไปดูเพจข้อมูลเพิ่มเติมของเราใน Facebook ได้นะครับพิมพ์คำว่า GHP นะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นไอเทมที่หน้าฝนทุกบ้านต้องควรมีครับ
ได้เลย ครับแนะนำสุขภาพแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเอ็กซ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเป้มากครับขอบคุณมากครับ